สวัสดีค่ะทุกคน พี่อิ๋วพามาเที่ยวตึกเหลืองนะคะ สถานที่ที่ใครอยู่จงลี่ต้องรู้จัก เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าของไต้หวันราคาแพงไหม อันนี้จะเป็นโหมด เอ่อ cotton bud สิบห้าเหรียญ มีร้อยชิ้นนะคะ นี่ค่ะร้อยชิ้น สิบห้าเหรียญไต้หวันก็ประมาณยี่สิบบาทไหม แล้วแต่ แล้วแต่เรทเงิน กระดาษทิชชู่ สำลี เจ็ดสิบเก้าเหรียญ ยี่สิบเก้า ลิปลิป อันนี้ไม่ใช่ อ่ะ ราคาก็ไม่ได้แพงมาก ยาดม ยาดมค่ะ ยาดม หกสิบเก้าเหรียญ แปรงสีฟันค่ะ มาดูแปรงสีฟัน หกสิบเก้า ยี่สิบเก้า อ๋อ มีสิบเหรียญด้วย ก็สิบกว่าบาทบ้านเรา ราคาไม่แพงมาก คนไหนที่เพิ่งเข้ามาไต้หวันก็ เอ่อ มาลองมาเดินดูนะคะ ที่ตึกเหลืองอยู่ เอ่อ จงลี่นะคะ น้ำยาบ้วนปาก แปดสิบห้า มันจะมีทุกอย่างนะคะ อันนี้จะเป็นที่โกนหนวด อันนี้จะเป็น เอ่อ อะไรอ่ะ โฟมล้างหน้าหรือเปล่า โฟมล้างหน้า แล้วก็ อะไรอะเยอะแยะไปหมดเลย พี่อยู่มาซื้อขนม พี่อยู่ชอบกินไอเนี้ย แล้วก็ซื้อซื้อที่คาดผมด้วย พี่อยู่ชอบกินขนมเนี่ย กินไอเนี้ย มันอร่อย อันนี้ที่เช็ดเครื่องสำอาง ขวดใหญ่เบ้อเร่อเท่อเลย สองร้อยกว่าเหรียญ เดี๋ยวพาไปดูขนม อันนี้จะเป็นโหมดพวกเครื่องสำอางที่ติดตาสองชั้นก็มีนะ นี่ มันจะมีที่ติดตาสองชั้นที่เขาฮิตฮิตกัน ไม่ต้องไปศัลยกรรม ที่ไอ้นี่ ที่หนีบขนตา ยี่สิบเก้า ที่เราดินสอ นี่โกน อันนี้ที่เขียนคิ้ว เก้าสิบเก้า อันนี้ของไทยเนี่ย ของไทย คิ้วสวยเป๊ะเนี่ย ภาษาไทยเลยเนี่ย พรบ้านเราก็มี ลิปลิป อันนี้ของไทยเนี่ยของไทย ของไทยก็มีขายที่ไต้หวันนะคะ กระเป๋าไซส์ อันนี้ต่างหูสร้อย เจ็ดสิบเก้า สามสิบเก้า ราคาไม่แพงมาก ตุ๊กตาน่ารัก ต่างหู สามสิบเก้า เออซื้อไปสักคู่สิเนี่ย อันนี้เท่าไหร่อ่ะ อันนี้ยี่สิบ อันนี้มันเล็กไป ที่คาดผม เนี่ย มาดูของกินดีกว่า บ๊วยคืนชีพก็มี บ๊วยคืนชีพ มาม่า มาม่า ห่อใหญ่เบ้อเร่อเลย อันนี้ของมาม่าเกาหลี นี่ขายที่ไต้หวัน อันนี้ขนม เยอะแยะสิบบาท สิบเหรียญ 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 ขนม ขนมดูดิ เยอะแยะหมดเลย ขนมไต้หวันอร่อยนะทุกคน เนี่ยอันนี้อร่อย องุ่นอบแห้ง เนี่ยที่พี่อยู่ซื้อกินอ่ะ เนี่ยอันนี้อร่อย อืม อันนี้บักมี่ บักมี่ ขนุน ขนุน อบ อืม ของอบของแห้ง มีหมดเลย นี่ไงที่พี่อยู่ซื้อกินอ่ะ ยี่สิบห้าเหรียญไม่ใช่ยี่สิบห้าบาท พี่อยู่กินอันนี้ อร่อย หมากฝรั่งก็มี มันมีหลายอย่างนะทุกคน ใครอยากได้อะไรมาตรงนี้หมดเลย มันมีชั้นสองเลยนะ แต่พี่อยู่ขี้เกียจขึ้นไปอ่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้จะกลับไทยแล้วไงก็เลยมาพามาเดินช็อปก่อน ครีมอาบน้ำครีมอาบน้ำ อันนี้แชมพู โอ้โห ขวดใหญ่เบ้อเร่อเท่อเลย สองร้อยห้าสิบเก้าเอง โดบโดบ อันนี้กกน กนผู้หญิง อันนี้ที่วางเมาส์ เออ ถูกกว่าบ้านเราหรือเปล่าเนี่ย สี่สิบเก้า ห้าสิบเก้า เมาส์ เมาส์ ขออนุญาตไม่ถ่ายติดคนอื่นนะคะ พี่อิ๋วจะเดินมาตรงที่คนไม่เยอะ เพราะว่าเดี๋ยว ไป ละเมิดสิทธิส่วนบุคคลเขา อันนี้ปลั๊กนะคะ ปลั๊ก สามร้อย สองร้อย คือราคาก็เออไม่ได้แพงนะคะสำหรับคนไทยนะ ที่มาทำงานในไต้หวันนะคะ อยากได้ของราคาไม่แพงมากเนี่ย ตึกเหลืองแนะนำเลยที่จงลี่ ถ้าใครมาก็ บางคนก็รู้จัก บางคนไม่รู้จัก นี่ มีเคสด้วย สิบหกเมก สวยๆทั้งนั้นเลย สิบห้าโปร สิบห้าพัท นี่ที่ตั้งโทรศัพท์ มีทุกอย่าง ที่นี่มีทุกอย่างนะคะ ขาตั้งกล้องค่ะ กระเป๋าใบเล็กๆก็มี อันนี้อะไร แชมพู น่าจะเป็นแชมพูสมุนไพร ชุดกันฝน อันนี้ชุดกันฝน ไปพี่อยู่จะพาขึ้นไปดูชั้นสอง ที่แรกว่าขี้เกียจไป เดี๋ยวพาไปดู บางคนเขาไม่เคยมา เดี๋ยวเขาจะไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง ค่อยๆเดินนะ แล้วพี่อยู่ก็ใส่บูทด้วยนะเนี่ย นาฬิกาค่ะ นาฬิกา คนเราต้องมีนาฬิกาเดินนะคะ อ๋อ เครื่องคิดเลขค่ะ อ๋อ อันนี้ชั้นสองเดี๋ยวนะ ค่อยๆเดินก่อนค่ะ นี่ไง ที่ล้างถ้วยล้างจาน เรามาดูกระเป๋ากันก่อน สามพัน เออ กระเป๋าสวยมากเลยอ่ะ สามพัน กระเป๋าเดินทาง ที่ปิดตา หกสิบเก้า รองเท้าใส่ ใส่ในในบ้าน เก้าสิบเก้า รองเท้าแบบบ้านเราก็มีนะ ห้าสิบเก้า รองเท้าแตะใส่อาบน้ำ อันนี้ กระบอกกินน้ำ อ๋อ เหนื่อยอยู่นะเนี่ย เดินขึ้นบันไดมา พื้นรองรองเท้าก็มี ที่วางสบู่ ไม้แขวนเสื้อ มีหมดเลย ที่นี่ผ้า กระเป๋า กระเป๋าแพงไหมดูสิ เท่าไหร่อ่ะสามพันแปด โอ้โห ใส่อะไรได้มั่งเนี่ยสามพันแปดเนี่ย แต่มันก็สวยนะ โอ้ยซื้อกระเป๋าใส่ลุงไปเดิน อยู่สนามบินดีกว่า นี่ไง อันนี้กระเป๋านะคะ กระเป๋าผู้ชาย ผู้หญิง ใส่มือถือก็มี อันนี้กระเป๋าตังค์ อันนี้เขากำลังฮิตกัน นี่เขากำลังฮิตกันกระเป๋าทรงไอ้เขาเรียกอะไรนะทรงถัง สี่ร้อย อันนี้กระเป๋าตังค์ อันเล็กๆสองร้อยเก้าสิบเก้า อันใหญ่ร้อยเก้าเก้าโอ้มันมันยิ่งเล็กยิ่งแพงเนาะ กระเป๋าใส่โน้ตบุ๊ก อันเท่าไหร่ อันนี้ไม่เห็นติดราคา ถุงเท้าก็มี มันเป็นห้างอะนะ มันก็มีทุกอย่างค่ะ ถุงเท้าค่ะ ถุงเท้า อันนี้กันหนาวหกสิบเก้า มันมันจะมีขน เข็มขัดก็มี โห ถ้าเดินให้ทั่วนี่ วันนี้ก็ไม่ทั่วหรอก อันนี้ผิวพามาดูบางบางบางส่วน อันนี้หนังสือ เดี๋ยวมันจะถ่ายติดคนอื่นนะคะ นี่กกนผู้ผู้หญิง ถ้าใครไม่เคยมาก็ลองมาดูนะคะ อันนี้ร้อยหนึ่งห้าคู่หรือเปล่า ห้าคู่ร้อยหนึ่ง หนึ่งคู่ ยี่สิบห้าเหรียญ ถุงเท้าลายกระตุงการ์ตูนก็มีนะ อันนี้ถุงน่องค่ะ ถุงน่อง ถุงน่องห้าคู่ ลองดูนะคะ ก็เขาเรียกว่าตึกเหลืองอะนะ อยู่เขตเทาหยวนจงลี่ค่ะ เดี๋ยวพี่อิ๋วจะจบคลิปเท่านี้นะคะ เพราะว่าพี่อิ๋วจะกลับไป พับเสื้อผ้าเตรียมตัวกลับไทยวันพรุ่งนี้แล้วนะคะ เอาไว้ข้างหน้าเดี๋ยวพี่อิ๋วจะมารีวิวที่ไหนให้ดูอีกก็ จะมาส่งข่าวนะคะ ขอบคุณค่ะ